ทุกคนคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นฉีคืออะไร จะเป็นการจุกฮัน หรือว่าจะเป็นการจิ้มตูดฮันแบบตึงๆ หรือจะเป็นการซับเพื่อนที่โดนผูกกับลูกโป่ง แน่นอนว่าไม่ใช่ทั้งหมดที่กล่าวมา แต่มันคือ skin นั่นเอง จริง แน่นอนว่าความตึงนะคะ ขึ้นอยู่กับ skin <laughs> เชื่อปะ ไม่ต้องเชื่อหรอกเราพูดไปเรื่อยนะ ก็มาแล้วนะคะกับ skin ใหม่ที่ collab กับทางมหาวิทยาลัยอะไรสักอย่าง เราอ่านแล้วนะคะ แต่ว่าก็ลืมเออก็นั่นแหละ ก็เป็น skin ม่วง skin ใหม่นะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งเกลือกระดุมแดงแล้วก็ปัดปลดล็อก skin เลยสามารถไปซื้อกันได้เราบอกเลยว่าสวยมากจริงเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุน นี่ ดูเห็น skin ใน <laughs> เห็น skin นี้แล้วให้ feel เหมือนแบบว่ากลับกูซูนะคะจริง แน่นอนว่าหลายๆคนก็คงจะเคยดูปรมาจารย์นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหน เราซื้อเครื่องประดับมาแล้วนะคะ แล้วก็จัดคู่กันมาเลย ก็ใครจะซื้อก็แนะนำให้ซื้อทั้งสองนะคะ เพราะว่าสวยจริงๆจริง ไปเล่นกันเลยดีกว่า
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกเครดิตดี เติมไว น่าเชื่อถือเราขอแนะนำ Top Up Shop ร้านเติมเกม Identity V ซึ่งทางร้านจะมีระบบเติม สอง แบบนะคะ นั่นก็คือเติมแล้วได้กระดุมเลย และแบบ Pre-order ค่ะ ซึ่ง Pre-order นะคะก็จะรอประมาณ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ แต่ราคาจะถูกกว่าแบบเติมกระดุมเข้าทันทีแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กระดุมมาดองคุ้มๆและไม่รีบใช้นะคะ แบบว่าเราเปิดตัวที่ชอบกันอะไรอย่างนี้เนาะแล้วแบบว่าอยากได้กระดุมเยอะๆราคาถูกๆก็สามารถเติมแบบ Pre-order ได้ นอกจากนั้นยังไม่พอ หากใครไปเติมกับทางร้านนี้นะคะ แล้วบอกว่ามาจากช่องลิง CHOPXENG ของเราเนี่ย ก็จะได้ส่วนลดอีกนะคะ จะหาแบบนี้ได้ที่ไหนอีก หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ ร้านนี้ดีมีโปรมากมายให้เลือกอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะคะ สามารถไปกดเข้าได้เลย
ฉี่ตัวจริงอยู่ตรงนี้แล้วนะคะทุกคน ไม่ต้องห่วง มีเราชนะอยู่แล้ว จริง <laughs> เดี๋ยวเราจะเป็นปรมาจารย์ในการช่วยเพื่อนเอง รอดู รอดู แบบบอกเลยว่า ซิมโดนฮันทุกรอบนะคะ เสียใจ แต่เพื่อเขาเจ้าใหญ่ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะมากด อีโมจิให้ดูนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหน แต่ว่า skin นี้ค่อนข้างที่จะตรงปกเลยนะ คือ เราแบบว่าไปเห็นคอมเมนต์มาคือบางคนก็อาจจะบอกว่า โอ้ยไม่ตรงปกเลยอะไรแบบนี้กับโปสเตอร์ที่ออกมานะ เราก็คิดว่าก็สวยนะ ดูดิ ดูความแบบ detail อะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะมา เต้นให้ดูแล้วกัน อยู่ไหนอะ เอ้ยมันมีท่าเต้นไหมนะ ไม่มี มีแต่ขี่มังกรนะฮะ เดี๋ยวเราจะขี่มังกรให้ดู นี่ เนี่ย feel แบบว่าไอ้นี่จริง feel แบบกับกูซูของจริงไว <laughs> ทำไมเรา เราไม่ได้วิ่งเล่นนะ จริง โอ้แล้วก็พูดถึงไอ้นี่ แบบว่าเวลาเรากดธรรมดาใช่ไหม หรือว่าแบบลงแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลามีคนทักอะ คือเราจะแบบรู้สึกแบบว่ากดดันมาก คือเออเข้าใจแหละแบบว่า เออสวัสดีครับ เจอเออ CHOPXENG อะไรแบบนี้ แต่เราแบบ โอ๊ยทุกคนเวลาแบบมันมีคนทักแล้วมันจะแบบ อุ๊ยถ้าเราเล่นไม่ดีล่ะ อะไรแบบเนี้ยจริง แต่ก็ทักได้ไม่ได้อะไรหรอก แต่แค่พูดถึงว่าเวลามีคนทักเราจะ รู้สึกโลกเวลาเล่นนะฮะ <laughs> ถ้าไม่มีคนรู้จักเลยมันจะเล่นแบบโยนโยนไง โยนโยนยังไงก็ได้ แต่พอแบบเจอคนรู้จักเราอะไรแบบนี้แล้วก็ อุ๊ยเดี๋ยวเราจะปั่นเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปช่วยทุกคนนะคะ เดี๋ยวเครื่องไม่ทันแป๊บหนึ่ง แป๊บนุงแป๊บนุง หรือว่าเราไปเลยดี จริงๆ ไปเลยดีกว่า นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะโค้ยให้ดู นี่ดูความแบบ เอฟเฟกต์สวยมาก จริงจริงจริงเดี๋ยวเราจะโชว์ step ปั่นหมอกให้ดู ดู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  มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาดิ มาดิ เอ้ย นี่ นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ย ชิบหายละ อุ๊ยอ่าโอเค go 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 ปะจ้ะปะจ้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 ะอุ๊ยโจนี่ นี่อ้าว งง ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์เมื่อกี้ปะ คือจริงๆแล้วฉีอะมันมีเทคนิคในการจิ้มใช่ไหม แบบว่า มันจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันจะที่มันจะทำให้ฮันตีไม่ได้ประมาณสิบเจ็ดวิ แต่ว่ามันต้องตีรัวๆ แต่ว่า เราตีไม่รัวไง <laughs> พอเราตีไม่รัวใช่ปะ มันก็ ทำให้ฮันแบบเจ็บแค่แบบ ไม่ถึงสิบวิอะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อกี้แค่ซ้อม เมื่อกี้แค่ซ้อม จริง แล้วเราจะไปปั่นตรง ตรงไหนดี วาย วาย โอ้ยพี่มาช่วยแล้ว เอือ ทุกคนคิดว่าเราจะช่วยเขาได้หรือเปล่า เนียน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  ไม่มานี่มานี่มานี่ นี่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  เนียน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  แล้วว่าเราก็เนียนอยู่นะ โอ๊ย ไม่ทันนะ กำลังมา โอ๊ยไม่ถึงโอ๊ย ทุกคนเราไปไม่ถึงอะ ว้ายโอเคโอเคโอเค โอเคโอเค เดี๋ยวเรา จะปั่นตรงนี้ดีกว่า โอ๊ยคือเอาจริงฉี่มันก็ เรารู้สึกว่าฮันมันแก้ทางง่ายอยู่นะแค่แบบว่า ต้องดักหน่อยอะเวลาฮันเอ๊ะเวลาฮัน <laughs> จะพูดว่าฉี่ไปทันเวลาฉี่จะตีอะแค่แบบแค่เดินออกระยะไม้มันก็ไม่โดนละแต่ก็แบบแต่ก็อาจจะโดนเหมือนเดิมนะถ้าเรา ออกไม่ทันแต่ว่า ฮันมา ไปไหนละ ฮันอยู่ไหนไม่รู้ โอเค แล้วถ้าแบบเออถ้าฮันเอาตัวทองมาอีกก็คิดเดสมอรีทำไมเราจะเต้น โอเค เขาจะมาโซนเครื่องเหรอแต่ว่าว่า เครื่องเพิ่งสิบเปอร์เซ็นต์อุ๊ยเราดิดิ โอ้ยเขาเอาดิ้นช้ามา เราเอาดิ้นไวสามขั้นมาแล้วเนี่ยยังไม่หลุดเลย คือไม่เข้าใจว่า เขาโซนเครื่องอะไรไว้จัง จริง คือถ้าเครื่องสั่นแบบประมาณห้าสิบอะไรเงี้ย จะไม่ว่าเลย ฮันไปไหนแล้วล่ะ โอเคไปหาคาวบอย เดี๋ยวเราไปปั่นกลางแมปต่อเลยค่ะ ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย ฮันเขาน่าจะเดินเอา ไปเลย โอเค ถ้าถามว่า skin ไหนของฉีสวย ที่สุดในความคิดเราเราคิดว่า skin นี้ก็สวย skin skin ทองไอ้นั่นอะ skin ทองจำกัดก็สวย ถ้าพูดถึงตรุษจีนกับ ซี โอ เอ ซี โอ เอ ก็สวย ซี โอ เอ ก็สวย โอเคเดี๋ยวเรา โอ๊ยลืม เราบอกว่าเราจะไปรอประตูแต่คือเราเปิดประตูช้า อ้าว โอ๊ยคือเพื่อนวิ่งไปซับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดประตูกันดีกว่า เลิศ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  ชี้เปิดประตูโอ๊ยเปิดไม่ได้แล้วเปิดไม่ได้แล้วไป คือเดี๋ยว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  อะไร อะไร อะไรล่ะ อย่าทำเราค่ะ อย่าทำเราค่ะ เอา คือไล่แค่นี้ยอ งง เอา ทำไมพี่ไม่เปิดประตูฝั่งนั้นคะ <laughs> เดี๋ยว หัดใหม่แล้ววะเนี่ย โอเค แล้วทำไมหัดไล่มั่วจังอ่ะ ว้า โอ้ยยัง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  อ้าว งง โอเค โอเค ฮันไล่คาวบอยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา เปิดประตู ดูดิ เราคิดว่า detail ชุดมันละเอียดมากอะ แล้วแบบสวยอะ จริง เอาจริงๆ คือมันก็ feel skin ทอง อยู่นะ <laughs> จริง เราคิดว่า detail มันแบบ feel skin ทองอยู่นะ ดูดูดู สวยมาก เครื่องประดับอันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์เปิดประตูนะคะ ก็จะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมากด emote ให้ดูให้ดู อุ๊ย ไม้เรายังเหลือเยอะอยู่นี่นะ ทุกคนเราลืมใช้ไม้ ดูไม้เหลือตั้งสามเจ็ด เดี๋ยวเราจะมาควงกระบี่กระบองให้ดูดีกว่า นี่ นี่ โคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟาดให้ดู แต่ว่าถ้าฟาดโดนน่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า ภูเขาภูเขา เดี๋ยวกด emote แป๊บ แป๊บนึงเพื่อน โอเค ออกละ <laughs> สวยสวยสวย ทุกคนอย่าลืมไปซื้อสวยจริง สวยจริง มันแบบคุ้ม ใช้บัตรปลดล็อกที่เขาเพิ่งแจกก็ได้ บัตรปลดล็อก skin ที่เขาเพิ่งแจกก็ เลิศๆเหมือนกันนะคะ ก็ ไหว ก็อย่าลืม ไปจับจองจับซื้อกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวประมาณนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again next time บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ จุ๊บ